สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ เช้าอีกแล้วนะครับ ก็มาสรุปโค้งสุดท้ายหน่อยนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าแอดมองทิศทางตัวเลขไม่ออกเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สรุปตามที่เรามีคลิปก่อนแล้วกันนะครับ เรามาทวนความฝันกัน อันนี้นะครับ เบอร์ติดต่อ ID Line นะครับ ส่วนบัญชีสร้างโบสถ์นะครับ บางทีแอดก็ไม่ได้ลงไว้นะครับ ที่บางทีก็ไม่ได้ลง คิดว่าเพื่อน FC ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่มีบางท่านคอมเมนต์มายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะติดเลขบัญชีไว้นะครับ ส่วนผ้าป่าเดี๋ยวยังไงแอดจะแจ้งให้ทราบนะครับ อันนี้นะครับเป็นบัญชีสร้างโบสถ์บัญชีเดียวนะครับเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนความฝันกันสักนิดนึงนะครับเนาะ เอาเลขไหนที่ไม่เหมือนเขาก่อน เมื่อวานเลขช่างโดะ ช่างโดะ 318 กับ 08 นะครับ มียายคนหนึ่งมาบอก กลางทุ่งนานะครับ ไปเลี้ยงวัว ก็ถ้าคนซื้อเลขแบบ 1808 อย่างเงี้ย แอดว่ามีโอกาสถูกเนาะ เพราะเท่าที่สังเกต หวยช่องเรานี้จะเฉียดแต้มเดียวทุกงวดเลยนะ แต้มเดียวจริงๆนะ หลายงวดเลยแอดว่านะ เฉียดแต้มเดียวแบบประจำเนาะ ถ้าซื้อแบบเนี้ยติดๆกันอย่างเงี้ยมีโอกาสนะครับ ช่างโดะไปแล้ว อ่ะ ต่อไปคุณยายทองเย้ย วันนี้ไม่มีแค่เลขธูปเนาะ ฝันแกไม่ค่อยเป็นประเด็นนะ หาเรื่องยากมากเลย จุดธูปได้ 312 เนาะ เมื่อสักครู่ออมสินไปแล้ว 332 กับ 82 เนาะ คุณยายทองเย้ย เผื่อท่านเถื่อไปตรงใจท่านใดเนาะ ก็ลองดูนะครับ ส่วนต่อไปเลขใครเนาะที่ไม่ค่อยเหมือนเขาก่อนแล้วกันนะครับ เลขน้องแอนนะครับ เจ๊ฮีงนะครับ เจ๊ฮีงกับน้องแอนนี่ถือว่าได้เลขเดียวกันนะครับ สามตัวนี่ก็ 095 905 นะครับ น้องแอน โห เลขสวยมาก ทีแรกแอดรอดูว่ามันจะไปออมสินไหมครับ มันไม่ไปนะครับ เพื่อน FC เนาะ ถือว่าเป็นเลขสวยจริงๆนะ 90 โอ้ 90 ก็ชนเลยนะ ชนกับเลขธูปอยู่ อ่ะ 95 เผื่อได้ตัดเล่น 95 ต่อไปเลขใครครับ เลขน้องตุ๊กหรือเจ๊ตุ๊กนะครับ นะ เลขแรก 215 นะครับ พอมาเมื่อแกจุดธูปนะครับ เมื่อเช้า 439 เลขธูปแกก็เข้าดีนะ เข้าเกือบทุกวันเลยนะ 439 นะครับ กับ 215 นะครับ เลขธูปเจ๊ตุ๊ก ไปชนกับพี่กุลนะครับ อ่ะ 15 15 ชนกับพี่กุล พี่กุลฝันว่ารถหายเนาะ พี่กุลหลานคุณยายนะครับ คนนี้ก็ฝันแม่นอยู่นะครับ เขาบอกเลขนี้ไม่ออกเลยนะครับ ก็กลัวว่าจะมารัฐบาลเหมือนกันเนาะ 95 ก็ไปชนกับเจ๊ฮีงกับน้องแอนนะครับเนาะ เอา แอดไม่ได้เขียนเลยเลขนี้ เอาละครับ ต่อไป ต่อไปเลขใครเอ่ย เอาเลขธูปพระอาจารย์ก่อนแล้วกันนะครับแม่ธูปแรกก็ 970 079 นี่แหละครับเนาะ ก็ ชัดดีธูปแรกชัดมาก พอธูปที่สองไม่ค่อยชัดนะครับไอ้เลขข้างหลังไอ้ตีเป็นเลข5เนาะ835 538ได้นะครับ ที่ชัดก็คือ8กับ3นะครับเลข5ไม่ค่อยชัดนะครับ790นี่ชัดมากตรงกับเลขบัญชีสร้างโบสถ์เลยนะครับ907หรือ709เมื่อกี้907นะครับ ต่อไป79ก็มาชนกับเจ๊หนอน เจ๊หนอนเน้นๆคือ97นะครับส่วนใน852นั้นคือเลขที่เขาว่าออกในฝันไปแล้วเนาะ852กับ97นะครับฝันเห็นพ่อ ส่วนใครอีกน้องดำเมื่อคืนนี่ก็ฝันเอาฝันแรกก่อนฝันแรกฝันว่า เหมือนเจ้าที่มาบอกหรือเปล่าแอดลืมนะความ 579นะครับจำตัวเลขได้579ส่วนเมื่อคืนฝันว่าเขาเอาข้าวสารมาให้ที่บ้าน มีเพื่อน FC ถามบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่62นะครับเนาะ แล้วเขาเอาข้าวมาให้ ข้าวสารมาให้ข้าวเราก็ตีเป็น9เนาะ เขาน้องแอน้องดำก็เลยถามว่า ข้าวชั้นไหนก็บอกข้าวชั้น3หมายถึงเกรดเนาะ ชั้น3ตากระตุกพูดมาถึงเลขตรงนี้ตากระตุก น้องดำก็บอกโอ้ยชั้น3เขาไม่กินหรอกอะไรเงี้ยนะ เขาบอกโอ้ยไม่เอาหรอกชั้น3เขาไม่เอาหรอก คืออาจจะไม่อร่อยเนาะคนกินแกก็เลยบอกเอาไปเถอะเอาไปเถอะสุดท้ายก็ได้ข้าวมาเหมือนกันเนาะ ก็หลังจากซื้อเลข579เลยแหละเนาะแกก็มาฝัน93ได้ข้าวสารนี่แหละ บ้านเลขที่นะครับ62นะครับเผื่อท่านใดถามมา ส่วนต่อไป เลขคุณยายนะครับแหมพยายามจะโยงเข้า79นะครับ191นะครับแหม ก็ตีเป็นแปลงนะครับเป็น797ได้นะครับ191ไม่รู้ว่าไปนอนที่อื่นจะฝันแม่นหรือเปล่านะครับส่วน839แอดตีตามเขาเอาข้าวมาให้3ถุง น้องดำเขาเอาข้าวชั้น3แต่คุณยายเขาเอาข้าวใส่ถุงมาให้3ถุงเนาะถุงไม่ใหญ่นะครับไม่ใช่กระสอบ ก็ แล้วก็มีไอ้ผ้าถุงด้วย นะครับก็ตีเป็น839นะฮะ938ก็ ถ้าหลัก9ก็มี91 97แล้วก็93นะครับ ส่วนเลขเพิ่มเติมที่มาก็จะมีเลข อันนี้เลขเชือกผูกคอเข้ามาเนาะเห็นเขาไปบุรีรัมย์กัน เขาเอาเลขเชือกไปทำพิธีเนาะได้967 67น่าจะดังเนาะตรงลุงอะไรเนี่ย ที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเลขเครื่องบินตกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องบินมันบางคนก็ลงรูปนั้นรูปนี้นะครับ ฝูงบินที่ 411 นะครับกองบินที่ 41อ๋อเลขข้าง ไอ้เขาเรียกหลังเครื่องนะ2790นะครับ ก็790ก็ไปชนกันเลขธูปพระอาจารย์ด้วยนะครับ ชนกับใครอีกอะเมื่อกี้79ชนหลายคนอยู่นะ79 79เอาละครับเดี๋ยว ส่งประกวดเลยดีกว่านะครับวันนี้แอดต้องบอกว่า ไม่ใช่ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าแอดมีความรู้สึกว่า มันนิ่งๆผิดปกตินะครับ เพื่อน FC ก็ลองพิจารณาดูนะครับงวดนี้ ก็อันดับ1แอดให้7997นะครับ ส่วนอันดับ2นี้ให้15กับ50เนาะ15เลขเจ็ดตุ๊กนะครับ7997นี่หลายท่านเลยคุณยายเอ่ย น้องดำ เจ๊หนอน ใครอีกอะ เลขทูบด้วยนะครับ อันดับ3ให้70กับ90นะครับเนาะ ก็ ถ้าจับ3ตัวนี้ไม่ยากเนาะ จับ3ตัวมันเป็นชุดเป็นชุดไปพอแตกเลขมาแล้วก็มัน ส่วนอันดับ4ยกให้38กับ39นะครับเนาะ ให้เฉียดกันแต้มแต้มหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่า มันสัญญาณมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะ อาจจะเพราะไม่สบายหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีเลขเข้ามาเมื่อกี้พูดถึงเลขใครแล้วตามันกระตุกอ่ะน้องดำใช่ไหม579กับ39นะครับ ก็ชนกันหลายท่านอยู่นะครับ79นะครับ15 7ตุ๊ก905 095 95แอดไม่ได้เขียนเนาะเผื่อท่านใดชอบก็ลองจับคู่อย่างเงี้ยฮะ095 509นะครับ905ได้นะครับ ลองจัดชุด3ตัวกันดูนะครับคิดว่า น่าจะมีลุ้นอยู่นะแอดคิดว่านะเพียงแต่ว่ามันนิ่งๆอ่ะ นิ่งๆอ่ะดีนะพูดถึงถ้ามันแบบ มันไปมั่นใจเกินแล้วมัน <laughs> บางทีมันไอ้นั่นไง นี่นะครับลองกระจายกระจายเล่นครับไม่ต้องไป เน้นมากนะแอดว่ากระจายกระจายพอได้ กันเหนียวไว้หน่อยนะครับจะได้ทุนคืนนะครับ เอาละครับวันนี้ยังไงพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ